ความทุกข์โยนทิ้ง จดจำทุกสิ่งไว้ เก็บความสดใสทุกอย่างที่ได้มีประสบการณ์ครั้งนี้ไม่มีลืม เป็นความสดชื่นดีๆเป็นความรื่นรมที่มีอยู่ในใจ เก็บความสุขนี้ไว้ เก็บมันอยู่ต่อไป เก็บเป็นรางวัลกับใจกับตัวเอง จะเจอจะเจอจะเจอ
จากเธอไปให้มองมน แม้ยามไกล ใจห่วงหาไม่เว้นวาย ถ้าหากขอวอนเธอให้คืนมาอีกครั้งจะได้ไหม ขอเวลาสองเราให้สดใสทุกคืนวัน Shower to shower คงความสดชื่นให้เธอเสมอ
Shower to Shower คงความสดชื่นได้นานขึ้นอีก
ให้โลกทั้งโลกดูสวยงาม
ซื้อฟิล์มสีฟูจิหนึ่งม้วน เพิ่มเงินอีกเล็กน้อย ก็ได้เลือกหนึ่งในฟูจิเรเก้คอลเลกชันหมดเขต สามสิบ มิถุนายนศกนี้
อยู่ที่ร้านทั้งหมดนี่แหละ อย่าลืมแวะกันละกัน
เบิร์ดว่าเพื่อนอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นใครเป็นอะไรยังไงก็เป็นเพื่อนกันได้ เบิร์ดฝากภาพเหล่านี้ให้เราต่อกันติดในคุณค่าของความเป็นเพื่อน
ถามรายละเอียดได้จากร้านค้าทั่วไปหมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
จากลอตเต้เพื่อนคู่ปาก
เดียวสะใจ กับ Diet Coke ปราดเปรี้ยวฉับไวปราดเปรี้ยวสะใจ สดชื่นสดใส Diet Coke หนึ่งเดียวสะใจ Diet Coke
ไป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 ให้รู้ว่าใครเป็นหนึ่ง ให้รู้กันไปไปไป ก้าวไปพร้อมกัน ไปให้ถึงเส้นชัยกับเพื่อนร่วมใจกับฮานามิฝ่าฟันสู่จุดหมายกับเพื่อนที่รู้ใจ ฮานามิ
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
พบความคมชัดสดใสของภาพและเสียงในโทรทัศน์สีมิตซูบิชิ ภาพเสียงสมจริง
เมื่อสุดๆของนูโวพบกับสุดๆของแฟนเทรน
ข้อตกลงที่เรามีอยู่ฉันก็รู้และยังเอาช่วยหน่อย
นูโวสุดๆเกินสุดไม่มีอะไรจะหยุดพวกเขาได้ เครื่องเสียง National Panasonic Technics ร้อยรุ่นล้านอารมณ์
ท่าทางจะเอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้ากรรมถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สนเหมือนเด็กไม่ทันได้ใบขับขี่
ฝากเลี้ยง อาการฝากรักแบบจอเอะบอของนายเจ ระบาดเต็มทุกแผงแล้ววันนี้
นมสดโฟร์โมส ยู เอช ที สดและมัน <laughs> อย่างมีสไตล์
นี่เป็นสัญญาณจากหนุ่มพริกขี้หนูเมื่อเจอกับสาวน้อยคนหนึ่ง เหตุการณ์นี้จึงเกิดขึ้น
จะขออุ้มหน่อยนะ
มีเบิร์ดที่ไหนมีโค้กที่นั่น
ก็อยากจะ
เพราะรู้ว่ายิ่งใกล้ยิ่งประทับใจ กล้องฟูจิเบิร์ดเลยเพิ่มเลนส์ tele ให้ขยับเข้าใกล้ได้ง่ายๆ กล้องฟูจิเบิร์ดมีให้มากกว่าในราคาแค่เนี้ย
ฮิตาชิใหม่ให้พลังเย็นจัดจาก Double Freezer ช่องแช่สองชั้น เพิ่มแผงทำความเย็นเป็น แปด ด้าน
มีเยอะเลย
เด็กๆอยู่ใน
ตู้เย็นฮิตาชิรุ่น Shiny The Big One
การเดินทางข้ามทวีปทุกวันนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนแค่เดินทางไปต่างเมือง สายการบินที่รู้จักนักเดินทางอย่างลึกซึ้งคาเท่แปซิฟิก ทุกเที่ยวคือเที่ยวบินนานาชาติ ด้วยพนักงานต้อนรับจาก สิบ ชาติในเอเชีย ที่บริการคุณด้วยจุดมุ่งหมายเพียงหนึ่ง จากคุณภาพที่คุณมั่นใจมากว่า ยี่สิบ ปี ภายใต้สัญลักษณ์ที่พัฒนาไม่หยุดยั้ง ถึงวันนี้นิปปอนเพนท์คืออีกระดับของเทคโนโลยีสีชั้นสูง สีนิปปอนเพนท์
แม่บ้านยุคใหม่ เลือกใช้
แอทแทก เพราะพลังไบโอแทคเม็ดสีฟ้าจะทวีพลังซักแทรกลึกยิ่งกว่า ขจัดคราบสกปรกที่ซักออกยากได้หมด
แอทแทกเพียงช้อนเดียว ซักได้ขาวสะอาดกว่าไม่ต้องขยี้ด้วย ทั้งคุ้มค่าทั้งสะดวก ซักด้วยมือก็นุ่มมือดีค่ะ ถ้าไม่เชื่อ ถามเพื่อนคุณดูสิคะ
แอทแทกเพียงช้อนเดียวผ้าขาวจนคุณตะลึง
เป๊ปซี่จับมือสวนสยาม ฉลอง Big Holiday ซื้อบัตรครั้งเดียวเที่ยวได้ สิบ ครั้ง เพียงใช้ฝาจีบเป๊ปซี่มิรินดาเซเว่นอัพที่มีคำว่า Summer เก้าหนึ่งสี่ฝา บวกเงินร้อยบาท แถมยังมีสิทธิ์เข้าชมละครสัตว์รัสเซียฟรี วันนี้ถึง สิบหก มิถุนายนศกนี้
เสียเวลาทำไมอยู่ เข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ เคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมันทั้งใจ ทุ่มเทเข้าไว้ให้สุดๆ
พลังดนตรีที่รวมเป็นหนึ่ง National Panasonic Technics Audio บรรเลงบทเพลงแห่งเทคโนโลยีเพื่อคุณ ร้อยรุ่น ล้านอารมณ์
ลุสิบสองสิงหาคมภิรมมาศปวงข้าบาทปลื้มเปรมเกษมศรีเฉลิมชนพรรษาพระราชินีสดุดีขอจงทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพนักงานองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย
ถ้าเอาชีวิตคืนมาได้ ความประมาทก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
นมผงเมจิ เอฟ ซี เอ็ม ผลิตจากน้ำนมสดพร้อมทั้งเสริมคุณค่าด้วยวิตามินและเกลือแร่ชนิดต่างๆ ช่วยให้ลูกน้อยของคุณมีพลานามัยแข็งแรง ด้วยรสชาติอร่อยที่คุณหนูชอบ นมผงเมจิ เอฟ ซี เอ็ม นมดีที่คุณแม่เลือกสรร
น้ำใจคนเราวัดกันได้นะคะ จะมากจะน้อยจะใหญ่จะเล็กจะเอียงจะล้นจะรั่ว ก็ดูได้ที่เกมทายน้ำใจจากลายมือของ Heartbeat Heartbeat จะบอกว่าถ้าคุณมีไฟแดงบนเส้นวาสนา น้ำใจคุณเป็นอย่างไร Heartbeat จะบอกว่าถ้าเส้นสมรสคุณโค้งงอ จะได้น้ำใจจากใครคำทำนายน้ำใจจากลายมือใหม่สุดจาก Heartbeat มีคำทำนายสนุกสนุกให้อ่านในกระดาษห่อทุกเม็ด
เสือดาว ตราเสือดาว ชื่อนี้ที่รู้จักจนปัจจุบัน ยาแก้ไอน้ำดำ แอล พี ตราเสือดาว
ซื้อยาแก้ไอน้ำดำ แอล พี ตราเสือดาว
อืมยาแก้ไอน้ำดำ แอล พี ตราเสือดาว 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 มีจำหน่ายมานาน หลายคนคิดว่าฟันดีก็แค่ขาวและไม่ผุเท่านั้น
แต่เหงือกที่แข็งแรง อนามัยในช่องปากเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ฟันดี ผมใช้พาโรดอนแท็กซ์มาตั้งแต่แรก เพราะมีสารสกัดจากพืชธรรมชาติ ห้า ชนิด และเกลือโซเดียมไบคาร์บอเนต นี่ไง ฟันดีเหงือกแข็งแรงต้องอย่างนี้ อ้าว บอกน้อย รสชาติไม่คุ้นเคยเลยครับ ก็ควรใช้พาโรดอนแท็กซ์ร่วมกับยาสีฟันทั่วไปจนคุณคุ้นเคย ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองดูสิ
พาโรดอนแท็กซ์ยาสีฟันที่ได้บันทึกผลการทดสอบในวารสารทันตกรรม พิสูจน์แล้วว่า สารสกัดจากพืชธรรมชาติ ห้า ชนิด และเกลือโซเดียมไบคาร์บอเนต มีส่วนช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน แล้วคุณจะรู้ถึงคุณภาพด้วยรสชาติที่แตกต่าง
จากประสบการณ์ในสนามแข่ง สนามแล้วสนามเล่า บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ ไอ อาร์ ซี จะนำปัจจัยทางเทคโนโลยีที่ได้รับการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เปิดมิติใหม่ สัญลักษณ์ใหม่จาก ไอ อาร์ ซี คงไว้ซึ่งความหมายแห่งคุณภาพอย่างแท้จริง ยางรถจักรยานยนต์ ไอ อาร์ ซี ภูมิใจในความเป็นหนึ่งของคุณ
ไอ อาร์ ซี
Sunsilk Styling เพราะมันมีวิตามินอ ีอยู่ด้วย
แชมพูผสมครีมนวดผม Sunsilk Styling ผสมวิตามิน อี ช่วยให้เส้นผมแข็งแรงนุ่มสวยเงางาม
ใครจะไม่อยากได้
Sunsilk Styling
ชีวิตก็เหมือนการเล่นเกม เมื่อเปลี่ยนกติกาไม่ได้ ถึงไหนก็ถึงกันสิ
W O R K O U T. Workout. Workout. Work, work, workout.
สดชื่นเชื่อมั่นชนะกันที่ความมั่นใจ ใหม่ Workout Roll On
รับให้ดีไอ้เขียวกัด บอกแล้วบอกแล้วรสชาติ ใจ สุกัส ถึงใจดีนะ
จะหวาดกลัวเพียงใด รู้ว่ามีใจเธอคอยห่วง อยากตอบแทนความห่วงใย อยากปล่อยใจอย่างที่นึก บอกด้วยเนสกาแฟ บอกด้วยเนสกาแฟ บอกด้วยความอบอุ่นและจริงใจ บอกด้วยเนสกาแฟ เอ็กซ์ตร้า เช่นความรักและความห่วงใย สบายไหม สบายไหมนุ่มสบายจนหลับสบาย
ใหม่คืนความนุ่มกว่านุ่มให้กับผ้าทุกชิ้นน้ำยาปรับผ้านุ่มสบายพร้อมกลิ่นหอมใหม่
เพราะคุณไม่ธรรมดา คลินิกเอ็กซ์ตร้าสูตรเย็น แชมพูผสมครีมนวดผม ขจัดรังแคสูตรเย็น เพราะคุณไม่ธรรมดา
ฮอลสติ๊กแพ็คเย็นซ่าชุ่มคออีกรูปแบบใหม่จากฮอลส์
หยิบความทุกข์โยนทิ้ง จดจำทุกสิ่งไว้ เก็บความสดใสทุกอย่างที่ได้มีประสบการณ์ครั้งนี้ไม่มีลืม เป็นความสดชื่นดีๆเป็นความรื่นรมที่มีอยู่ในใจ
ลักซ์ครีมอาบน้ำ
แรงแบบเสียงจริง Philips PowerPlay หกร้อย วัตต์ ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรล Philips PowerPlay แรงจริง
วิมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทุกพื้นผิว ให้ความสะอาดเงางาม ทั้งพื้นกระเบื้อง ผนังปูนและห้องน้ำโดยไม่ทำลายพื้นผิว
ดิฉันจึงมั่นใจในผลิตภัณฑ์วิม
วิมขจัดคราบสกปรก
ข่าวนี้พี่พลาดยังไงไหว
ฮะจริงเหรอ
ใช่ วันนี้มาเติมเดโรสี่ร้อย ซี อี แถมเทปเพลงคาราโอเกะฟรีหนึ่งม้วน
อย่าพลาดนะพี่หมดเขตสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
เดโรสี่ร้อย ซี อี พลังแรงหล่อลื่นประหยัด
ตัวพี่เป็นคนขับรถ
Modest Ultra Modest Ultra มีแผ่นใย Soft Net ไม่เพียงให้คุณรู้สึกแห้งสะอาด แต่ยังให้สัมผัสนุ่ม นุ่มจนคุณอยากสัมผัส Modest Ultra
มุ่งมั่นหมั่นฝึกเก็บกายเก็บใจ พร้อมประกาศความยิ่งใหญ่ให้ประจักษ์ ไทยเป็นหนึ่งต้องไม่เป็นรองใคร ไทยจะสู้เพื่อไทย ให้เป็นเจ้าซีเกม
โอสถสภาร่วมส่งกำลังใจเพื่อนักกีฬาไทย
ผู้ชายที่มีดีไซน์อยู่ในใจ รอสโซ อูโม
ไปไปไป ก้าวไปพร้อมกันไปให้ถึงเส้นชัยกับเพื่อนร่วมใจกับฮานามิฝ่าฟันสุดจุดหมายกับเพื่อนที่รู้ใจ ฮานามิ
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ห้างทองโซเส้งเฮงเยาวราชขอเชิญชม บ้าทะลุหลังคาโลกหยนเปี่ยวหล่อหลอมชีวิตสร้างและกำกับความมันให้คุณสะใจในแผ่นดินทิเบต บ้าทะลุหลังคาโลก วันนี้ อี เอ็ม ไอ สอง พาต้าสอง ดาด้าเลขหลายโรงเครือสหมงคลฟิล์ม
ฉบับเนี้ยมีรูปให้แม่ดูเยอะเลย เตยเป็นหัวหน้าทีมเชียวนะ เนี่ยหอประชุม เตยนอนตรงเนี้ยกับสกอตที่แม่ส่งมาไงครับ
ซุปไก่สกัดตราสกอต กีฬาไม่ใช่สนามโชว์ลวดลาย กีฬาไม่ใช่เกมธุรกิจ กีฬาไม่ใช่เวทีแฟชั่น และกีฬาไม่ใช่เครื่องตัดสินว่าใครจะอยู่หรือใครจะไป
เราผูกพันกันตั้งแต่เขาอยู่ในท้อง เขาเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของฉัน